สวัสดีค่ะ มังงะ เรื่อง Who Are You ตอนที่ 41 ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลกีวีมังงะสบายๆ และสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเรื่องนี้เอง สามารถติดตามอ่านได้ที่เพจผู้แปลนะคะ ฉันเนี่ยนะ จะคบกับเขาอ่ะ เขาจะไม่คิดว่าฉันบ้างั้นเหรอ พระเอกหึงแล้วล่ะ เพราะว่านายท่านอยู่ใกล้ชิดกับเฉียวเย่ว์มากเกินไป วิธีเดาเนื้อเรื่อง 101 นี่ฉันเลี้ยงเด็กสองคนนี้มาแบบไหนกันล่ะเนี่ย ทำไมเขาสองคนถึงได้เกเรขนาดนี้ได้อ่ะ ยายนี่คิดอะไรอยู่เนี่ย วันนี้เขาแปลกไปมากเลย เฉียวเย่ก็แค่เอาเธอมาเป็นตัวแทนเท่านั้นแหละ เธอรู้หรือเปล่า แทนใคร มีใครเคยบอกเธอไหมล่ะ ว่าเธอกับฝูซ่างเหมือนกันมาก พลังอาฆาตที่ฉันคุ้นเคย ถ้านายจะคิดว่าฉันเป็นพี่สาวนาย ฉันก็ไม่ติดเลยนะ ฮะ ฉันได้กลิ่นของความอาฆาตบาดหมางลดลง เหมือนว่าเขาผ่อนคลายลงแล้ว นี่เธอแกล้งโง่อยู่งั้นเหรอ ถ้าเกิดว่าคนปกติได้ยินว่ามีคนอื่นเอาตัวเองไปเป็นเหมือนตัวแทนใครบางคน ก็ต้องโมโหดิ แต่ทำไมเธอเงียบขนาดนี้อ่ะ เมื่อคืนตากฝนก็เลยเป็นหวัด นาย ปวดหัวบ่อยงั้นเหรอ ฝูช่าง เธอเป็นใครกันแน่ แล้วนายคิดว่าฉันเป็นใครล่ะ เฉียวเย่ว์ไม่ใช่คนดีหรอกนะ อยู่ให้ห่างจากเขาซะ ดูเหมือนว่าเรื่องราวนี้มันดูแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะเนี่ย แล้วทำไมฉันถึงได้รู้สึกว่าคำพูดนี้มันน่ากลัวขนาดนี้ล่ะเนี่ย เขาสองคนเกลียดกันขนาดนี้เลยงั้นเหรอ แล้วจะทำให้เขาคืนดีกันได้ยังไงล่ะ ลูกพี่ยายนี่แหละ คราวที่แล้วยายนี่มันเป็นคนที่จัดการแทนไอ้บ้านั่นที่โรงพยาบาลน่ะ นายพูดกับฉันเหรอ ถ้าไม่พูดเรื่องเธอแล้วจะพูดเรื่องใครอีกล่ะ ลูกพี่ต้องจัดการให้ผมนะครับ จางอยู่ป้าย แค่ผู้หญิงคนเดียว นี่แกถึงขนาดเรียกให้ฉันมาจัดการแทนแกเนี่ยนะ นี่แกขี้ขลาดขนาดนี้เลยเหรอวะ ยายนี่มันไม่ธรรมดานะลูกพี่ ยายนี่มันลูกพี่ของสู้เหยียนซุย ไอ้พวกขยะสังคม สู้เหยียนซุยมันหน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย เธอหน้าตาดีใช้ได้เลยอะ แต่ว่าเธอตาบอดหรือไง ทำไมถึงได้เห็นคนอย่างมันอยู่ในสายตาได้ เพอเจอจบหรือยัง ถ้าพูดจบแล้วฉันจะได้ไป อย่ามาขัดขวางเวลาฉันเดินรับลมหน่อยเลย วันๆก็มีแต่เรื่องวุ่นวายตลอดเลยเว้ย ถุย น่าสนใจดีนี่หว่าเยนี่ ฝูช่างงั้นเหรอ ลุงจาง ช่วยจอดรถตรงนั้นหน่อยได้ไหมครับ ผมมีธุระต้องทำนิดหน่อย ได้ครับคุณหนู ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Who Are You ตอนที่ 41 อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ